ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่บ้านหมันขาวตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับซึ่งภารกิจรับนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเดินออกจากน้ำตกหมันแดงนะครับซึ่งการเดินของนักท่องเที่ยวนะครับก็จะเดินจากหน่วยพิทักษ์น้ำตกหมันแดงจากทางฝั่งโน้นนะครับที่ หมายเลขถนนสองสามสามหนึ่งนะครับเส้นทางภูหินร่องกล้าภูทับเบิกนะครับเส้นนั้นนะครับก็เดินผ่านหน่วยพิทักษ์ลงมานะครับแล้วก็มาที่น้ำตกนะครับแล้วก็มาโผล่ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแห่งนี้นะครับเพราะว่าการเดินลักษณะนี้นะครับก็คือเดินทะลุเลยไม่มีการเดินกลับครับถ้าเดินกลับก็คือเดินขึ้นสูงนะครับชันเสียเวลานะครับดังนั้นก็ให้ไกด์นำทางนะครับแล้วก็รถมารอรับที่นี่นะครับดังนั้นว่าทริปนี้นะครับก็สามารถ เที่ยวน้ำตกได้ทั้งวันเลยนะครับก็ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับก่อนเข้าชมน้ำตกหมันแดงนะครับช่วงเดือนกรกฎาสิงหานะครับก็ปลายเดือนกรกฎาแล้วก็ต้นเดือนสิงหาคมนะครับที่จะมีดอกลิ้นมังกรสะพรั่งบริเวณน้ำตกหมันแดงนะครับติดต่อเจ้าที่ก่อนเดินทางครับในลักษณะทริปนี้เลยนะครับ วิ่งวนมารับนะครับว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ติดต่อไปที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก ห้า เก้า เจ็ด เจ็ดครับ
ครับนี่คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับที่ น้องน้ำฝนนะครับนะเป็นภาพโปสเตอร์นะครับที่ยืนอยู่ข้างหลังของหนุ่มเสือนะครับ ก็เป็นผู้จัดทริปนะครับนี่นะครับนะน้องน้ำฝนนะครับโทรมาตามเบอร์นั้นนะครับนะน้องน้ำฝนรับแล้วก็จัดทริปให้นะครับ จุดเริ่มต้นคือตรงนี้นะครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ นี่ก็ ชุดแรกนะครับของหนุ่มเสือที่หนุ่มเสือ รับนักท่องเที่ยวนะฮะไปส่งที่ จุดเดินเท้าที่หน่วยพิทักษ์นะครับ
ครับนี่ก็ซอยในหมู่บ้านหมันขาวนะครับซึ่ง ออกจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมานะครับ มารอรับกันที่บริเวณลำห้วยนะครับที่ออกจากน้ำตกมานะครับ ก็เป็นซอยในหมู่บ้านนะครับ ก็ ถอยลงมาถึงสะพานแล้วนะครับ รอนักท่องเที่ยวกันตรงนี้ เดี๋ยวก็คงโผล่ครับเวลาบ่ายสองโมง ครับตรงนี้ก็เรียกกันว่าห้วยหมันขาวนะครับ ข้ามไปอีกประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับตามเส้นทางนี้ก็เป็น ห้วยหมันแดงนะครับ ครับวันนี้นะครับมารอนักท่องเที่ยวก็ได้มีโอกาส อยู่เป็นเพื่อนเด็กๆนะครับเล่นน้ำกันนะครับ เด็กๆชาวเผ่าถิ่นนะครับ นะก็ มาเล่นน้ำกันว่าอย่างนั้นจะลองดูนะครับว่าเขาจะเล่นกันแบบไหนอ่ะ ตอนเป็นเด็กหนุ่มเสือก็เคยเล่นนะครับ โอ้แบบนี้เองนะครับ เด็กๆเล่นน้ำนะครับนี่นะครับตามภาษา เด็กๆอ่าให้อ้วนอ้วน อ้วนลงแล้วนะครับ ตุ้ม นะนี่ เห็นแล้วคิดถึงเนื้อเพลงเพลงนึงนะครับ รักเก่าที่บ้านเกิด เราเคยเล่นน้ำที่ลำประโดงนะฮะ พายเรืออีโปงเก็บดอกสโหนนะครับ <laughs> นะก็ผลงานเพลงก็น่าจะเขียนไปจากชีวิตจริงของเด็กบ้านนอกอ่ะ นะฮะก็มีความสุขดีนะครับ หนุ่มเสือก็นำภาพ ตามประสา เด็กๆนะครับชาวเขาเผ่าถิ่นบ้านหมันขาวนะครับ มาเล่นน้ำกัน อ่ามีอีกคนนึงมุดท่อเข้าไปเลยนะครับ ตัวเล็กอย่าลงนะตัวเล็กยังเล็กอยู่เดี๋ยวน้ำพัด นะให้พี่ๆเขาลง นะนะครับ นะหนุ่มเสือจะลงเล่นด้วยก็ไม่ไหวนะครับ เสื้อผ้ามีอยู่ชุดเดียว <laughs> อยากจะเล่นกับเด็กๆ เนี่ยเขาเรียกดำน้ำนะครับ นี่ครับถ้าเล่นอยู่นานๆนะครับ มีอาการหนาวเขาก็ขึ้นไปผึ่งแดดนะครับ อาบแดดกันก่อน นะจากนั้นอบอุ่นแล้วแล้วก็คงเล่นน้ำต่ออยู่ประมาณนี้ครับ การเล่นน้ำตาม ลำธารทางธรรมชาตินะครับ ห้วยหมันขาวนะครับ แม่น้ำเนี่ยตกที่แม่น้ำโขงเลยละครับ
ครับจากนี้ก็ย้อนไปที่ชุดนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินมานะครับจากจุดเริ่มต้นที่หน่วยพิทักษ์นะครับ ครับนี่ก็น้ำตกชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สาม นะชั้นที่สี่ นี่คือชั้นที่ห้าครับที่ดอกลิ้นมังกรเยอะที่สุดนะครับแล้วก็เป็นไฮไลท์เลยคือชั้นที่ห้านะครับ ก็เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ เดินลงมาถึงชั้นที่ หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้า
ตอนนี้นะครับลูกทัวร์ก็มาถึงแล้วนะครับ จุดนัดพบนะครับที่ลำห้วยหมันขาวเป็นยังไงครับ
สนุกมากค่ะ
ดอกไม้สวยไหมครับ
สวยมากค่ะ
สวยมากเลยนะครับแล้วทากเยอะไหมครับอาจารย์
ได้อยู่ค่ะ
พอได้ใช่ไหมครับ
นี่
อ๋อนั่นมีนะ ครับครับอ่าอ่านี่มีสองตัวนะครับทากทากน้อยๆนะครับ ไม่เป็นไรครับหยิบออกไม่ต้องกลัวทากนะครับ อ่าตอนนี้ก็ลำห้วยหมันขาวแล้วก็เป็นที่ นัดพบแล้วก็จุดพักล้างเท้าล้างไม้ล้างมือนะครับแล้วก็ขึ้นรถจากตรงนี้ไปนะครับ ก็ผ่านที่ภูทับเบิกนะครับ อยากแวะถ่ายภาพสวยๆก็ได้นะครับที่ภูทับเบิก
ค่ะ
ครับน้องเดียนะครับ เจ้าที่นำทางที่น้ำตกหมันแดง อ่ะ ตอนนี้ก็ต่างฝ่ายต่างสำรวจนะครับเก็บทาก ครับตอนนี้ทีมงานกำลังล้างทำความสะอาด โคลนแล้วก็ทากนะครับ <laughs> เกาะอยู่ตามรองเท้านะครับ น้ำตกสวยดอกไม้สวยนะครับแต่ก็ มีทาก เป็นเรื่องปกตินะครับเหมาะสำหรับนักผจญภัย
จากนั้นนะครับมาก็ขึ้นรถนะครับที่จุดนัดพบตรงนี้นะลำห้วยนะครับแล้วก็ นั่งรถออกจากบ้านหมันขาวมานะครับที่ บ้านภูทับเบิกนะครับ แล้วก็วิ่งวนเข้าไปกลับไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็สภาพถนนครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ฝากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เส้นทางเข้าไปที่บ้านหมันขาวตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ จากบ้านทับเบิกเข้าไปนะครับอ่ะ ก็ เอาไว้ทริปหน้านะครับ กระผมหนุ่มเสือนะครับจะนำภาพน้ำตกหรือว่าภาพสวยๆนะครับ มาฝากให้กับ ท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ครับสวัสดีครับ